สวัสดีครับ กลับมาพบกับเซียนหนวดในช่อง Tdedkick ดอท คอม วันนี้นะครับ เราจะมาวิเคราะห์วิจารณ์ทีเด็ดฟุตบอล ประจำวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม สองห้าหกห้า ก่อนที่เราจะมาวิเคราะห์ฟุตบอลกันในวันนี้ ผมขอฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้กับช่องเราด้วยนะครับ สำหรับฟุตบอลที่น่าสนใจในวันนี้ผมเลือกไปที่รายการแชมเปี้ยนชิพอังกฤษ ผมเลือกไปที่คู่ระหว่างเชฟฟิลด์ ยูไนเต็ดเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของน็อตติ้งแฮม ฟอเรสต์ คู่นี้แข่งขันกันในเวลา สามทุ่มตรงตามเวลาของประเทศไทยครับผม โดยคู่นี้พบกันมานัดล่าสุดอยู่ที่รายการแชมเปี้ยนชิพอังกฤษ ซึ่งนัดนั้นนะครับเชฟฟิลด์ ยูไนเต็ดเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของน็อตติ้งแฮม ฟอเรสต์ ผลคือเสมอกันไป หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับผม เรามาดูในส่วนสถิติ ห้า เกมหลังสุดของทั้งสองทีมนะครับ โดยทางด้านเจ้าบ้านอย่างเชฟฟิลด์ ยูไนเต็ดนะครับ พวกเขาเก็บชัยชนะไป สาม เสมอ หนึ่ง และแพ้ หนึ่ง เกม โดยนัดล่าสุดของทางด้านเจ้าบ้านเชฟฟิลด์ ยูไนเต็ดนะครับ อยู่ที่รายการแชมเปี้ยนชิพอังกฤษ ซึ่งนัดนั้นนะครับเชฟฟิลด์ ยูไนเต็ดเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของฟูแล่ม ผลคือเชฟฟิลด์ ยูไนเต็ดเปิดบ้านชนะไปได้ด้วยสกอร์ สี่ ประตูต่อศูนย์ครับผม เรามาดูในส่วนทางด้านทีมเยือนอย่างน็อตติ้งแฮม ฟอเรสต์นะครับ พวกเขาเก็บชัยชนะไป สาม เสมอ หนึ่ง และแพ้ หนึ่ง เกม โดยนัดล่าสุดของทางด้านทีมเยือนอย่างน็อตติ้งแฮม ฟอเรสต์นะครับ อยู่ที่รายการแชมเปี้ยนชิพอังกฤษ ซึ่งนัดนั้นนะครับน็อตติ้งแฮม ฟอเรสต์บุกไปเยือนทางด้านฮัลล์ซิตี้ ผลคือเสมอกันไป หนึ่ง ประตูต่อหนึ่งครับผม เรามาดูในส่วนทางด้านความพร้อมของทางด้านเจ้าบ้านอย่างเชฟฟิลด์ ยูไนเต็ดนะครับ นักเตะที่คาดการณ์ว่าจะได้ลงสนามเกมวันนี้มีดังนี้ บิลลี่ชาร์ป จอห์นเพร็กซ์ คริสบาแซม แจ็คโรบินสัน และจอห์นอีแกนครับผม ซึ่งคาดการณ์ว่าทีมจะมาในระบบ สี่ สี่ สอง สรุปความพร้อมของทางด้านเจ้าบ้านอย่างเชฟฟิลด์ ยูไนเต็ดนะครับ คาดการณ์ว่าทีมจะมีความพร้อมอยู่ที่ระดับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับผม เรามาดูกันต่อในส่วนทางด้านทีมเยือนอย่างน็อตติ้งแฮม ฟอเรสต์นะครับ นักเตะที่คาดการณ์ว่าจะได้ลงสนามในเกมวันนี้มีดังนี้ สตีฟ คุก แจ็คโคแบ็ก กาฟู ซานเดซิมวา และคินเนส เดวิส ครับผม ซึ่งคาดการณ์ว่าทีมจะมาในระบบ สี่ สาม สาม สรุปความพร้อมของด้านทีมเยือนอย่างน็อตติ้งแฮม ฟอเรสต์ในวันนี้ คาดการณ์ว่าทีมจะมีความพร้อมอยู่ที่ระดับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เช่นกันครับผม ด้วยสถิติและตัวผู้เล่นของทั้งสองทีม วันนี้ผมขอวิเคราะห์ว่าเชฟฟิลด์ ยูไนเต็ด สามารถเปิดบ้านชนะทางน็อตติ้งแฮม ฟอเรสต์ไปได้ และเกมในคู่นี้จะเป็นเกมที่ค่อนข้างสูสี ทั้งสองทีมเปิดหน้าบุกใส่กันอย่างชัดเจน และผลสกอร์จะออกมาที่เชฟฟิลด์ ยูไนเต็ด หนึ่ง น็อตติ้งแฮม ฟอเรสต์ ศูนย์ ครับผม เรามาต่อกันในคู่ที่สองกันเลยนะครับ ผมเลือกไปที่รายการลีกเอิงฝรั่งเศส ผมเลือกไปที่คู่ระหว่างนีซเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของลีลล์ คู่นี้แข่งขันกันในเวลาตีสองตรงตามเวลาของประเทศไทยครับผม โดยคู่นี้พบกันมานัดล่าสุดอยู่ที่รายการลีกเอิงฝรั่งเศส ซึ่งนัดนั้นนะครับลีลเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของนีซผลคือลีลเปิดบ้านแพ้ไปด้วยสกอร์ศูนย์ประตูต่อสี่ครับผม เรามาดูในส่วนสถิติ ห้า เกมหลังสุดของทั้งสองทีมนะครับ โดยทางด้านเจ้าบ้านอย่างนี้นะครับ พวกเขาเก็บชัยชนะไป สาม เสมอศูนย์และแพ้ สอง เกม โดยนัดล่าสุดของทางด้านเจ้าบ้านอย่างนี้นะครับ อยู่ที่รายการลีกเอิงฝรั่งเศส ซึ่งนัดนั้นนะครับนีซเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของแซงเอเตียน ผลคือนีซเปิดบ้านชนะไปได้ด้วยสกอร์ สี่ประตูต่อสองครับผม เรามาดูในส่วนทางด้านทีมเยือนอย่างลีลนะครับ พวกเขาเก็บชัยชนะไป หนึ่ง เสมอศูนย์และแพ้ สี่ เกม โดยนัดล่าสุดของทางด้านทีมเยือนอย่างลีลนะครับ อยู่ที่รายการลีกเอิงฝรั่งเศส นัดนั้นนะครับลีลเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของโมนาโก ผลคือลีลเปิดบ้านแพ้ไปด้วยสกอร์ หนึ่งประตูต่อสองครับผม เรามาดูในส่วนทางด้านความพร้อมของทางด้านเจ้าบ้านอย่างนี้นะครับ นักเตะที่คาดการณ์ว่าจะได้ลงสนามเกมวันนี้มีดังนี้ ดันเต้ มาริโอ เลอร์มานี เคสเปอร์ ดอเบิร์ก อเลซิโคส และจัสติน ไคเวิร์สครับผม ซึ่งคาดการณ์ว่าทีมจะมาในระบบ สี่สามสาม สรุปความพร้อมของทางด้านเจ้าบ้านอย่างนี้ในวันนี้ คาดการณ์ว่าทีมจะมีความพร้อมอยู่ที่ระดับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับผม เรามาดูกันต่อในส่วนทางด้านทีมเยือนอย่างลีลนะครับ นักเตะที่คาดการณ์ว่าจะได้ลงสนามเกมวันนี้มีดังนี้ โซเซ่ ฟอนเต้ เชลมี่ ปีแอร์ เรนาโต ซานเชส อังเคล โกเมส และโจนาธาน เดวิสครับผม ซึ่งคาดการณ์ว่าทีมจะมาในระบบ สี่สามสาม สรุปความพร้อมของทางด้านทีมเยือนอย่างลีลในวันนี้ คาดการณ์ว่าทีมจะมีความพร้อมอยู่ที่ระดับ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับผม ด้วยสถิติและตัวผู้เล่นของสองทีม วันนี้ผมขอวิเคราะห์ว่านีซสามารถเปิดบ้านชนะทางลีลไปได้ และเกมในคู่นี้จะเป็นเจ้าบ้านอย่างนีซที่เปิดบ้านบุกอาศัยทีมเยือนอย่างลีลอย่างชัดเจน และผลสกอร์จะออกมาที่นีซสอง ลีลศูนย์ครับผม เรามาต่อกันในคู่สุดท้ายคู่ที่สามสำหรับวันนี้นะครับ ผมเลือกไปที่รายการ เอฟ เอ คัพของประเทศอังกฤษ ผมเลือกไปที่คู่ระหว่างเชลซีพบกับทางด้านลิเวอร์พูล คู่นี้แข่งขันกันในเวลา สี่ทุ่มสี่สิบห้านาทีตามเวลาของประเทศไทยครับผม โดยคู่นี้พบกันมานัดล่าสุดอยู่ที่รายการคาราบาวคัพของประเทศอังกฤษ ซึ่งนัดนั้นนะครับเชลซีแพ้จุดโทษลิเวอร์พูลไปด้วยสกอร์ สิบ ประตูต่อ สิบเอ็ด ครับผม เรามาดูในส่วนสถิติ ห้า เกมหลังสุดของทั้งสองทีมนะครับ โดยทางด้านเชลซีนะครับ พวกเขาเก็บชัยชนะไป สอง เสมอ สอง และแพ้ หนึ่ง เกม โดยนัดล่าสุดของทางด้านเชลซีนะครับ อยู่ที่รายการพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ซึ่งนัดนั้นนะครับ เชลซีบุกไปเยือนทางด้านลีดยูไนเต็ด ผลคือเชลซีบุกไปชนะได้ด้วยสกอร์ ศูนย์ประตูต่อสาม ครับผม เรามาดูในส่วนทางด้านลิเวอร์พูลนะครับ พวกเขาเก็บชัยชนะไป สี่ เสมอ หนึ่ง และไม่แพ้เลย โดยนัดล่าสุดของทางด้านลิเวอร์พูลนะครับ อยู่ที่รายการพรีเมียร์ลีกอังกฤษ นัดนั้นนะครับ ลิเวอร์พูลบุกไปเยือนทางด้านแอสตันวิลล่า ผลคือลิเวอร์พูลบุกไปชนะได้ด้วยสกอร์ หนึ่งประตูต่อสอง ครับผม เรามาดูในส่วนทางด้านความพร้อมของทางด้านเชลซีนะครับ นักเตะที่คาดการณ์ว่าจะได้ลงสนามในเกมวันนี้มีดังนี้ เตียโกซิมวา มาร์กอส อลองโซ จอร์จินโย เอ็นโกโล กอนเต้ และติโมเวเนอร์ครับผม ซึ่งคาดการณ์ว่าทีมจะมาในระบบ สี่ สาม สาม สรุปความพร้อมของทางด้านเชลซี คาดการณ์ว่าทีมจะมีความพร้อมอยู่ที่ระดับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับผม เรามาดูในส่วนทางด้านลิเวอร์พูลกันบ้างนะครับ นักเตะที่คาดการณ์ว่าจะได้ลงสนามในเกมวันนี้มีดังนี้ เวอร์กิล ฟานไดค์ โมฮัมเหม็ด ซาลาห์ ซาดิโอ มาเน่ เดียโก โจตา และเดียโก อาคันทาร่าครับผม ซึ่งคาดการณ์ว่าทีมจะมาในระบบ สี่ สาม สาม สรุปความพร้อมของทางด้านลิเวอร์พูลในวันนี้ คาดการณ์ว่าทีมจะมีความพร้อมอยู่ที่ระดับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เช่นกันครับผม ด้วยสถิติและตัวผู้เล่นของทั้งสองทีม วันนี้ผมขอวิเคราะห์ว่า ลิเวอร์พูลสามารถชนะทางเชลซีไปได้ และเกมในคู่นี้จะเป็นเกมที่ค่อนข้างสูสี ใน เก้าสิบ นาทีอาจจะจบลงด้วยผลเสมอ และยืดเยื้ออาจไปถึงจุดโทษ แต่ถ้าให้ฟันธงใน เก้าสิบ นาที ผมขอฟันธงว่าลิเวอร์พูลสามารถชนะทางเชลซีไปได้ สกอร์ที่คาดการไว้คือ เชลซี ศูนย์ ลิเวอร์พูล หนึ่ง ครับผม สำหรับฟุตบอลที่น่าสนใจในวันนี้ก็มีเพียงแค่นี้ครับ หากเพื่อนๆสนใจข้อมูลคู่อื่นๆ สามารถเข้ามาดูกันได้ที่เว็บไซต์ Tdedkick ดอท คอม สดทุกแมตช์ครบทุกคู่รู้ผลเร็วก่อนใคร และในส่วนของวันนี้ตัวผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว ขอให้ทุกคนเชียร์บอลกันอย่างมีความสุข และพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ
แต่ก่อนจะจากกันไปในวันนี้ผมมีโปรแกรม เอ ไอ ทีเด็ดมาฝากให้เพื่อนๆได้ลองใช้งานกันครับผม โดยทางโปรแกรมมีการเก็บข้อมูลและสถิติต่างๆ แล้วให้ เอ ไอ วิเคราะห์ข้อมูล จึงเป็นโปรแกรมตัวช่วยที่ดีที่มีความแม่นยำเหมาะกับการลงทุน เพื่อนๆสามารถเข้าไปลองใช้งานกันได้ที่เว็บไซต์ เอ ไอ ทีเด็ด ดอท คอม